ที่ผมเอง
อ๋อนึกว่ามาเก็บที่คนอื่นเขา
ถ้าก็ตบถ้าก็ตบไปเลย ว่ากับโปกขนาดแดกใหญ่ๆฝ่ามึงดูอะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่ได้เรื่องหรอก
เคยทำไหมถามจริงแกงเนี้ย
ไม่เคยทำนี่ครั้งแรกเลย ครั้งแรกเลยพี่
ครั้งแรกเลย แล้วแล้วทำไมต้องกูอ่ะ
อ๋อไอ้นี่เขามาจากสวรรค์พี่เขารอเขารอจรวดจะขึ้นไปสวรรค์
อ๋อจะหลุดขึ้นไป
อ๋อ
แม่เย็ดมืดมองอะไรไม่เห็นเลยอืม
ใช่เฮ้ย เดี๋ยวเองจะขึ้นไปสวรรค์ใช่ไหม
จะสร้างยามาโลสิบสองครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวให้พี่ถนัดแดกเขาเนี่ย
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ผมไม่ไปกับมัน
ไม่ไม่พี่ทำอันนี้ช่วยมาหน่อย
อะไร
เอาไฟฉายส่องอ่ะแล้วเองก็ปีนต้องไปกลางคืนนะ
เออ
กลางวันร้อนแดดมันเยอะ
เออ
เองก็ปีนตามแสงไฟฉายอ่ะ
เออ
แต่พี่ระวังถ่านหมดนะ
เออทำไมอ่ะ
มันตกมันมาตายนะ
อ๋อมันปีนตามไฟฉายไป
เออมันมันไปได้คนพวกนี้ไปได้
พอถ่านหมดปุ๊บมันตกลงมาตาย
ตาย
มึงดึงดาวได้นี่หว่า
ก็ได้ไง
โอ้โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้โห
เออ
แม่มึงเอ้ย
เออเห็นไหม
อยู่ได้ยังไงเนี่ยเป็นทหารเรือมาก่อนใช่ไหม
ทหารเรือครับเลียเลียให้ล้มเลย
เรือ เอาเรือให้ล้มเลยมึงรู้เรื่องเลยเนี่ยเอาช้อนมา
ไม่ต้องช้อนไอ้นี่แหละ
ฮะ
ก็ตัวช้อนมันคันนิดเดียวเราตัวโตใช้ช้อนไม่สมศักดิ์ศรี
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนเหรอ
ลองลองเลยอร่อยแล้ว เราก็เป่า
อ๋อ
มีรสชาตินี้แหละ
อืมเฮ้ย ดี
จริงๆอ่ะลงลง
เออ มันดีเพราะปลาเค็มนะ
แค่นี้
ไม่ปรุงรสน้ำปงน้ำปลาไม่มี
เดี๋ยว อ่ามันไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เราก็ไปนิดหนึ่งแต่ย้ำหนีย้ำเห็น
อ๋อ
ผมอยากเป็นสปอนเซอร์มึง ติดต่อเขา
เออติดต่อมาเลย
เออ เออ
ช่องใครช่องมันเอาเป็นแม่งสองช่องเลยเออ
เออ เออ อยากให้กูเห็นอะไรมึงบอกมาเลยได้จัดให้
เออ เออ
อันนี้ปิดเลยเอารสดีมา
เอารสดีมา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มนุษย์ต่างดาวครับ
อ้าว เมื่อกี้มันก็เป็นทหารเรือ
เปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนใจแล้ว
เปลี่ยนใจแล้วเป็นมนุษย์ต่างดาวแล้ว
นี่หม่อมนะครับหม่อมถนัดแดกครับ
เฮ้ยรู้จักด้วยเหรอ
ไอดอลครับไอดอล
อ่า
ติดตามมาตลอด
ดูทุกคลิปป่ะ
แทบทุกคลิปเลยครับ
ดูคลิปใคร
ดาวคอมมินครับ
อ๋อ กูว่ามายืนตากแดดกันทำกับข้าว
เออ
ให้กูแดกของร้อนอีก ดูนี่ว่ามาอยู่บ้านคนบ้าเนี่ย ชื่อเมนูสเต็กอสรพิษโอ้โห มันขนาดนั้นกันเลยเหรอสเต็กไอ้เฮ้ยไอ้เฮ้ยไอ้เฮ้ย เฮ้ยเฮีย เฮียเอ้ย
โดนงูเห่ากัดค่ะ
เฮ้ยอะไรอะอะไรโอ้ยเอ้ยดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียเฮียเข้ามาตามมาเซ่ไอ้สัตว์เดินไอ้ไอ้นี่ก็โอ้ยนี่ก็โอ้ย โอ้ยกูบ้าแล้ว ทีหลังไม่ต้องชวนไอ้สัตว์สายยางกูเห็นยังเสียวเลยเนี่ย